เธอมารักแล้วก็ทิ้ง เล่นแรงจริงนะเธอ อย่าให้เจอ วันหลังจะทวงคืน
คลิปนี้จะสอนวิธีการทำตัวหนังสือแบบ KARAOKE พร้อมกับแถบวิ่งสีน้ำเงินตามที่คอมเมนต์ขอมานะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปดูวิธีการทำกันเลย หลักๆเลยที่เราจะต้องใช้ก็คือไฟล์เสียงและไฟล์ภาพที่ใช้ประกอบ หรือไฟล์วิดีโอก็ได้ อันดับแรกเลยก็นำไฟล์เสียงที่เตรียมไว้ลงมาวางไว้บนไทม์ไลน์ก่อนได้เลยครับ อันนี้ผมเตรียมเป็นไฟล์เสียงเพลงสั้นๆ มาทำเป็นตัวอย่างให้ดูกันนะครับ ประมาณนี้
เธอมารักแล้วก็ทิ้ง เล่นแรงจริงนะเธอ อย่าให้เจอ วันหลังจะทวงคืน
ต่อมาก็นำไฟล์ภาพหรือไฟล์วิดีโอที่จะใช้เป็นภาพประกอบลงมาที่ไทม์ไลน์เหมือนกันครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะใช้ไฟล์ภาพมาประกอบแค่ 3 ภาพนะครับ ได้แล้วก็ลากลงมาเลย ภาพแรกนี้ก็จะให้มีความยาวเท่ากับท่อนแรกที่จะพิมพ์ใส่ลงไปนะครับ กะเอาคร่าวๆก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวค่อยปรับอีกที ภาพที่ 2 ก็สำหรับท่อนที่ 2 เหมือนกันครับ ปรับให้ความยาวเท่ากันกับท่อนที่ 2แล้วก็ภาพที่ 3สำหรับท่อนที่ 3 เราก็จะมีทั้งเสียงเพลงแล้วก็ภาพประกอบเรียบร้อยแล้วแบบนี้
เธอมารักแล้วก็ทิ้ง เล่นแรงจริงนะเธอ อย่าให้เจอ วันหลังจะทวงคืน
ขั้นตอนต่อมาเราก็ใส่ข้อความเนื้อร้องเข้าไปครับ ก็สร้างข้อความได้เลย มาที่เมนูมุมจอด้านบนซ้ายมือตรงนี้ครับแล้วก็เลือก Title เพื่อสร้างข้อความ ลากลงมาวางไว้บนไทม์ไลน์ ตรงนี้ก็ปรับให้เท่ากันกับภาพประกอบ จากนั้นก็ double tap เข้าไปที่หน้าปรับแต่ง ตรงนี้ก็พิมพ์ข้อความของท่อนแรกของไฟล์เสียงที่เราเตรียมมา เสร็จแล้วก็เปลี่ยนฟอนต์เพื่อความสมจริง ผมก็จะใช้ฟอนต์ที่เป็นฟอนต์ KARAOKE เลยนะครับ ก็คือฟอนต์อังสนา UPC เสร็จแล้วก็ปรับขนาดตามที่เราต้องการ จากนั้นก็มาเลือกรูปแบบข้อความอันนี้ครับ ที่เป็นตัวหนังสือสีขาวมีขอบสีดำแบบนี้ แล้วก็ลากลงมาวางไว้ที่ด้านล่างจอประมาณนี้สำหรับตัวฟอนต์อังสนา UPC นี้เนี่ยเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มี ผมได้เตรียม Link Download เอาไว้ให้เพื่อนๆแล้วครับ ที่ใต้คลิปนี้ ส่วนวิธีการติดตั้งฟอนต์ก็สามารถคลิกดูได้จากลิงก์ที่อยู่ด้านบนจอขวามือเลยนะครับหลังจากพิมพ์ข้อความเสร็จแล้ว ถ้าเพื่อนๆจะใส่ข้อความที่เป็นภาษา KARAOKE เข้าไปด้วย ก็ Copy ข้อความชุดนี้ได้เลยครับ แตะปุ่มบวกตรงนี้ ลากลงมาไว้ใต้ข้อความเนื้อร้องแบบนี้ หลังจากเตรียมข้อความท่อนแรกเรียบร้อยแล้ว ก็ออกมาที่ไทม์ไลน์ได้เลยครับ ตรงนี้ผมจะขยับข้อความให้ตรงกับเนื้อร้อง ขยับนิดเดียวครับ ส่วนท้ายนี้ก็ปรับให้ตรงกับภาพประกอบ แตะเล่นเพื่อเช็คดูอีกทีครับ
เธอมารักแล้วก็ทิ้ง เล่นแรง
โอเคได้ละ ต่อมาเราก็ Copy ข้อความในชุดแรกมาใช้ครับ แตะปุ่มบวกที่แถบเมนูด้านล่างตรงนี้ครับเพื่อ Copy แล้วก็ทำซ้ำเหมือนกับข้อความชุดแรกเลย ตัดมาตอนที่ทำเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ครับ
เธอมารักแล้วก็ทิ้ง เล่นแรงจริงนะเธอ อย่าให้เจอ วันหลังจะทวงคืน
ตรงนี้เหมือนจะต้องปรับนิดหน่อย
อย่าให้เจอ
ท่อนที่ 3 นี้เนี่ยข้อความโผล่ขึ้นมาไวไปหน่อย ก็ขยับออกไปนิดนึงเพื่อให้ตรงกับคำร้อง ลองดูอีกทีครับ
อย่าให้เจอ วันหลังจะทวงคืน
ตรงนี้ก็อีกนิดนึงครับ
เธอ อย่าให้เจอ วันหลังจะทวงคืน
โอเคก็ได้แล้วครับในขั้นตอนของการทำข้อความคำร้องแต่ละท่อนพร้อมภาพประกอบ ต่อมาเราจะทำข้อความสีน้ำเงินนะครับที่เป็นตัววิ่งเวลาที่เราร้อง อันดับแรกเนี่ยให้ Copy ข้อความทั้ง 3 ชุดครับ แตะเครื่องหมายบวกตรงนี้เหมือนเดิม ก็จิ้มที่ไฟล์ที่เราจะ Copy นะครับแล้วก็แตะปุ่มบวกจนครบทุกไฟล์ Copy ครบแล้วก็เข้าไปที่หน้าปรับแต่งครับ เริ่มจากข้อความชุดแรกก่อน เข้ามาแล้วก็ให้เราปรับรูปแบบของข้อความเป็นข้อความชุดสีน้ำเงินตรงนี้ครับ แตะเลือกได้เลย เปลี่ยนเสร็จแล้วก็มาที่เมนู Frame and Fit ครับ เลือกเมนู Cropping ที่แถบด้านข้างตรงนี้ จากนั้นก็มาเลื่อนแถบเวลามาไว้ที่จุดเริ่มต้น ตามด้วยแตะปุ่มบวกตรงนี้เพื่อกำหนด Keyframe จุดแรก แล้วก็เลื่อน crop มาหยุดตรงหน้าข้อความแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เลื่อนแถบเวลาไปที่ท้ายประโยค แล้วก็เลื่อน crop กลับมาหยุดไว้ตรงท้ายข้อความแบบนี้ แตะเล่นเพื่อเช็คดูอีกทีครับ
เธอมารักแล้วก็ทิ้ง
จะเห็นว่าคำว่าทิ้งเป็นคำสุดท้ายของท่อนแรกนี้ มันจะอยู่แถวๆนี้ครับ เราก็ต้องเปลี่ยนให้ keyframe จุดที่2เนี่ยมาอยู่ตรงตำแหน่งเดียวกัน แตะ keyframe จุดที่2ครับ แล้วก็จิ้มกากบาทตรงนี้เพื่อลบ keyframe ออกไปก่อน คราวนี้ลองฟังดูอีกทีครับ
เธอมารักแล้วก็ทิ้ง
หยุดตรงตำแหน่งนี้เลย แล้วก็เลื่อน crop เหมือนเดิมครับ ไปไว้ที่ท้ายข้อความ เสร็จแล้วก็ออกไปที่ไทม์ไลน์ ที่เหลืออีก 2 ชุดที่ Copy มาให้ทำแบบเดียวกันเลยครับ หลังจากทำเสร็จแล้วเรามาดูกันครับว่าเป็นยังไง
เธอมารักแล้วก็ทิ้ง เล่นแรงจริงนะเธอ อย่าให้เจอ วันหลังจะทวงคืน
ทีนี้เพื่อให้ภาพและข้อความท่อนสุดท้ายเนี่ยแช่ไปจนจบพร้อมดนตรีก็ปรับยืดเพิ่มได้ครับตรงนี้ไม่มีผลอะไรกับ keyframe เสร็จแล้วลองดูอีกทีครับ
เธอ อย่าให้เจอ วันหลังจะทวงคืน
ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการทำตัวหนังสือ KARAOKE พร้อมกับแถบวิ่งที่เป็นสีน้ำเงิน แต่ถ้าเพื่อนๆอยากให้ละเอียดมากกว่านี้เนี่ยในส่วนของแถบวิ่งสีน้ำเงินที่เป็นภาษา KARAOKE ด้านล่างคำร้อง เพราะถ้าสังเกตดูดีๆเนี่ยจะเห็นว่าแถบวิ่งสีน้ำเงินที่วิ่งเนี่ยจะเห็นว่าตำแหน่งของคำพูดบางคำจะไม่ตรงกับข้อความที่เป็นภาษา KARAOKE อย่างเช่นแถบวิ่งสีน้ำเงินวิ่งมาถึงคำว่าแล้วแต่ด้านล่างที่เป็นภาษา KARAOKE เนี่ยวิ่งไปถึงคำว่าก็คือมันจะมีความเหลื่อมกันอยู่นิดนึงถ้าเพื่อนๆไม่ซีเรียสตรงนี้ก็ไม่ต้องทำขั้นตอนนี้ก็ได้ ก็มาดูวิธีการทำกันเลยนะครับสำหรับการทำให้แถบวิ่งสีน้ำเงินแถบภาษา KARAOKE ด้านล่างตรงกับคำพูดเนื้อร้องที่อยู่ด้านบนแบบเป๊ะๆเลย อันดับแรกก็ให้เพื่อนๆ double tap เข้าไปที่หน้าปรับแต่งที่ไฟล์แรก layer บนนี้ก่อนนะครับ แตะที่เมนู Title นี้นะครับ แล้วก็มาแตะที่รูปดวงตาตรงนี้เพื่อปิดการมองเห็นของภาษา KARAOKE แล้วก็ออกไปที่ไทม์ไลน์ได้เลย ทำเหมือนกันครับกับไฟล์ที่เหลือ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อมาให้เรา Copy ไฟล์ทั้งหมดที่เราเพิ่งปิดตาไปเมื่อครู่นี้นะครับเพิ่มมาอีก1ชุด จากนั้นก็ double tap เข้าไปที่หน้าปรับแต่งเริ่มจากไฟล์แรกนี้ก่อน คราวนี้สลับกันครับให้เปิดตาข้อความ KARAOKE แล้วก็ปิดตาที่ข้อความภาษาไทย จากนั้นก็มาที่เมนู Frame and Fit ตรงแถบเมนูด้านล่างตรงนี้ครับแล้วก็แตะเลือกเมนู Cropping ที่เป็นเมนูย่อย ตรงนี้ก็จะเห็นว่ามี Keyframe เนี่ยติดมาด้วยนะครับก็ไม่ต้องสนใจครับ ให้เราเลื่อนแถบเวลาตรงนี้มาที่จุดเริ่มต้นก่อนอันดับแรก แล้วก็เริ่มด้วยการเลื่อนแถบเวลาให้แถบวิ่งสีน้ำเงินหยุดอยู่ที่ท้ายคำพูดทีละคำ เราเช็คดูว่าแถบวิ่งด้านล่างเนี่ยตรงกับคำพูดด้านบนหรือเปล่าอย่างเช่นแถบวิ่งสีน้ำเงินด้านล่างเนี่ยวิ่งไปถึงตัว R แล้วแต่ด้านบนเนี่ยยังอยู่ตรงคำว่ามาอยู่เลย เราก็ขยับแถบ crop ให้ถอยกลับมาตรงคำว่ามาแบบนี้นะครับ ตัวแอปก็จะกำหนด keyframe ขึ้นมาใหม่ให้เราอัตโนมัติแบบนี้ เสร็จแล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนจบครับ เรียบร้อยแล้วลองแตะเล่นดูครับ
เธอมารักแล้วก็ทิ้ง
เห็นไหมครับว่าคำพูดในท่อนเนื้อร้องกับคำพูดในท่อน KARAOKE ตรงกันพอดี ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบทั้งหมดเลยครับ ขั้นตอนนี้อาจจะใช้เวลามากหน่อยนะครับ แต่ก็ทำให้งานเราเนี่ยมีความละเอียดไปด้วย ตรงนี้ก็ทำไปเรื่อยๆครับจนครบทั้งหมด เสร็จครบทุกขั้นตอนแล้วครับ ลองดูผลงานที่ทำกันเลย
เธอมารักแล้วก็ทิ้ง เล่นแรงจริงนะเธอ อย่าให้เจอ วันหลังจะทวงคืน
โอเคครับ และนี่ก็เป็นคลิปสอนการทำข้อความ KARAOKE พร้อมกับแถบวิ่งสีน้ำเงินนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ใช้แอป LumaFusion นะครับในการตัดต่อ ก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกด Subscribe กดปุ่มติดตาม แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ